ทุกคนคลิปนี้พี่จะมาสอนวาดต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆกัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะช่องของเราก็จะเป็นช่องงานศิลปะและงาน DIY เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่คลิปนี้พี่จะมาสอนทุกคนวาดต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลงมือวาดกันเลย พี่จะเริ่มจากใช้ดินสอร่างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปแบบนี้นะน้องๆจากนั้นแบ่งรูปสามเหลี่ยมออกมาเป็น3ส่วนเท่าๆกันแบบนี้เลย ต่อไปวาดรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆต่อจากฐานของรูปสามเหลี่ยมเพื่อทำเป็นตอของต้นคริสต์มาสนะ เสร็จแล้วพี่จะใช้ดินสอวาดใบของต้นคริสต์มาสโดยวาดเป็นรูปโค้งซ้ำๆกันไปทีละชั้นตามที่เราแบ่งไว้ ต่อไปใช้ดินสอวาดรูปดาวลงไปบนส่วนปลายของต้นคริสต์มาสแบบนี้นะเสร็จแล้วพี่จะวาดรูปวงกลมขนาดต่างๆกันลงไปบนต้นคริสต์มาสเพื่อทำเป็นรูปลูกไฟประดับต้นคริสต์มาสนะ ร่างภาพด้วยดินสอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเส้นกันพี่จะใช้ปากกาเคมีสีดำตัดเส้นตามที่เราร่างไว้โดยตัดเส้นจากวัตถุที่อยู่ด้านหน้าก่อนก็คือดวงไฟประดับต้นคริสต์มาสนะทุกคน ต่อไปตัดเส้นส่วนใบของต้นคริสต์มาสนะ ต่อด้วยส่วนที่เป็นต้นของต้นคริสต์มาส สุดท้ายตัดเส้นส่วนที่เป็นรูปดาว ตัดเส้นเสร็จแล้วพี่จะใช้ยางลบลบรอยดินสอที่เราร่างไว้ออกมาให้หมดนะทุกคน ร่างภาพเสร็จแล้วเรามาระบายสีกันโดยพี่จะใช้สีเขียวอ่อนระบายส่วนยอดของต้นคริสต์มาสแบบนี้เลย จากนั้นพี่จะใช้สีไม้สีเขียวระบายส่วนใบตรงกลางของต้นคริสต์มาสแบบนี้แน่ ส่วนล่างสุดของต้นพี่จะระบายด้วยสีไม้สีเขียวเข้มแบบนี้เลย เสร็จแล้วระบายส่วนโคนต้นด้วยสีไม้สีน้ำตาล ต่อไปพี่จะระบายดวงไฟประดับต้นคริสต์มาสด้วยสีไม้สีแดงแบบนี้เลยนะทุกคน ระบายดวงไฟที่เหลือด้วยสีไม้สีเหลืองสีส้มสีฟ้าและสีม่วงนะทุกคน ระบายดาวบนยอดต้นคริสต์มาสด้วยสีไม้สีเหลืองและสีส้มตามที่พี่ระบายเลยนะทุกคน สุดท้ายแล้วเพิ่มรายละเอียดด้วยการตัดเส้นดาวบนยอดของต้นคริสต์มาสอีกนิดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักที่วาดจากฝีมือของเราเอง หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย